ผบ.ตร.ผมประกาศ คนหายแล้วกันนะผบ.ตร.อยู่ไหน ประกาศหาคนหายนะ ผมผบ.ตร.ผมประกาศ คนหายแล้วกันนะผบ.ตร.อยู่ไหน ประกาศหาคนหายนะ
พี่สิระ ถ้าเห็นบอกว่าจะเชิญนายกมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านนายกไม่มา
คืออย่างนี้ กรรมาธิการเนี่ยนะมี อำนาจหน้าที่อะไรบ้างตามรัฐธรรมนูญนะแล้วก็พรบคำสั่งเลี่ยงเนี่ยมันก็ไม่ใช้กับประชาชนทั่วไปไม่ได้นะครับก็ยังใช้อยู่กับ เจ้าที่ของรัฐได้ นะครับก็ตามนั้นนะครับว่า คือเราไม่ได้ไปล่วงเกินท่านนายกนะแต่ถ้าสมมติว่าเรา เอาหลักการแล้วกัน ว่าเราเชิญกรมใดกรมหนึ่งอธิบดีไม่มาก็ต้องเชิญปลัดหรือเชิญรัฐมนตรี ที่ดูกับดูแล กรมนั้น นะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็กรมสตช.ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ ถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือหรือ ไม่เป็นไปตามไม่เคารพรัฐธรรมนูญนะก็ต้องดำเนินการที่ผู้บัญชานะครับที่ต้องให้ความสำคัญ สภาผู้แทนราษฎร นะซึ่ง ตอนนี้เรามีสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมาจากประชาชนเนี่ยสมาชิกเนี่ย เราพูดแทนประชาชนทำหน้าที่แทนประชาชน เราไม่ได้ทำเรื่องส่วนตัว นะครับ
แต่ว่ายังไงถ้าเกิดว่าเชิญไปก็คือควรนายกก็ควรที่จะต้องมา
ไม่ใช่นายกครับคนแรกที่เขาต้องมานี่คือผบ.ตร.ก่อนที่จะถึงผู้บัญชาสูงสุด นะถ้าไม่อยากให้ผู้ใหญ่เดือดร้อนมาซะนะ มานะแล้วก็ประกาศหาคนหายนะ ตอนนี้ควรออกไปชี้แจงประชาชนว่าจะจบตรงไหน
มีรางวัลตามหาคนหายไหมครับ
นะ
มีรางวัลตามหาคนหายไหมครับ
เอาสักเท่าไหร่อะไม่ <laughs> นะบอกว่าประธานกรรมการกฎหมายตามหาคนหายนะ นะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วไปนัดตีกันที่อื่นบอกตำรวจนะไปเอาตั้งไป เลื่อนไปใกล้อีกนิดหนึ่ง อย่าไปกระทบประชาชนประชาชนก็เดือดร้อนน้ำตาเขาไหลทุกวัน นะ
หมายความว่าเป็นตรงหน้าบ้านนายกเลยเหรอ
คือจำเหตุการณ์ได้ไหมว่าม็อบจะไปที่บ้าน ผมอะนะผมบอกมาเลยแต่อย่าเข้ามาที่บ้านผม ถ้ามาในบ้านผมไม่ได้มาหน้าบ้านมาเลย ศิระยังทำอย่างนั้นเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
นายกก็ต้องทำอย่างนั้นใช่ไหม
ก็ให้ตำรวจพิจารณาว่าให้อยู่ระยะที่ปลอดภัยก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปกระชิดห่างจากบ้านนายกสัก500 เมตรแต่ ไม่ใกล้ชุมชน ประชาชนทำมาหากินไม่ได้สัญจรไม่ได้ หลับนอนก็ยังหลับนอนไม่ได้เลย และแท่ง barrier ทำไมต้องไปตั้งถาวรเป็นจุดนัดตีกันใช่ไหม นะ
ค่ะคุณศิระคะถ้าสมมติว่าผบ.ตร.ถ้าสมมติเรียกมาแล้วไม่สามารถชี้แจงอย่างตรงไปตรงมากับประชาชนหรือแม้กระทั่ง กับทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างเงี้ยอยากจะดำเนินการยังไงต่อเพื่อให้มีการแสดงสปิริตเรื่องความรับผิดชอบหรือความตรงไปตรงมาที่ชัดเจนมากขึ้น
คือณวันนี้ท่านเป็นผบ.ตร.เนี่ยท่านก็เบอร์หนึ่งของตำรวจนะครับก็ต้องทำเป็นตัวอย่างที่ดีกับข้าราชการตำรวจทั้งประเทศและ ต้องเป็นผู้นำนะครับไม่ใช่ปล่อยให้ลูกน้อง ไปตี ทุกวันทุกวันอย่างนี้นะครับและลูกน้องก็ยังมาบ่นกับผมว่ามันจะจบเมื่อไหร่ ไม่มีการคุยกันไม่มีทางหาทางออกร่วมกัน นะเป็นอย่างที่ทุกวันไม่ว่าเป็นประชาชน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจคฟ.เขาก็ทนไม่ได้เหมือนกัน ผู้นำอยู่ไหนผู้นำจะตัดสินใจยังไง ผู้นำจะหาทางออก ที่ดีที่สุดกับเหตุการณ์ ที่มีความเสียหายขนาดนี้อย่างไร นะ ความภาวะผู้นำอยู่ตรงไหน นะ ถามผบ.ตร.ภาวะผู้นำอยู่ตรงไหน ปล่อยให้แต่คฟ.ไป ทำหน้าที่ นะเป็นผมนะผมเป็นผบ.ตร.ผม ไปอยู่ตรงนั้นแหละ นะไป บัญชาการตรงที่เกิดเหตุแล้ว นะ มีหลายเรื่องที่ จะต้องมีการตรวจสอบผบ.ตร.คนนี้นะหรือต้องมีอีกเยอะ นะ
คุณศิระครับวันพรุ่งนี้ครับทางด้านของผู้ชุมนุมเองเนี่ยก็จะมาชุมนุมกันตรงหน้าที่อาคารรัฐสภาด้วยอยากจะฝากอะไรถึงผบ.ตร.ไหมครับในการดูแลความปลอดภัยอะไรตรงนี้ครับ
คือฝากสองฝ่ายนะครับฝากผู้ชุมนุม ถ้ามาเนี่ยตามสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญนะโดยปราศจากอาวุธและใช้ความรุนแรง มาสภาเป็นของประชาชน นะมาแบบสงบแล้วก็ปราศจากอาวุธนะครับ มาได้นะครับ แต่ ขอ ตำรวจก็ต้องดูแลนะ เขาเป็นประชาชนสภาก็เป็นของประชาชนนะครับดูแลในกรอบของ กฎหมายต่างคนต่างก็ต้องเคารพกฎหมายนะครับ
จะออกไปสังเกตการณ์ได้ไหมครับ
ก็วันนั้นผมไปแล้วไง เป็นไงครับ วิ่งครับ <laughs> ปีนมาเต็มเลยครับ <laughs> โอเคครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ